NokAng Fighters แดงกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้กับผมนกอ่างไฟเตอร์แล้วเราจะมาทำการระเบิด deck เลเจนด์โวครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าครั้งนี้เราจะมากับสาย FTK Asgard Asgard FTK นี่แหละครับจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย ซึ่งผมจะมาขอเริ่มจาก buddy ของเราก่อนครับผมซึ่ง buddy ของเราคือ ผู้ดูแลแอปเปิลทองคำอีดุนป้าบใส่ไปเลยหนึ่งบาทอะไรเป็น buddy ไว้เป็น buddy ของเราครับผมมี call cost เอา top deck soul และจ่าย1 gauge มี counteract ครับเราสามารถทิ้งการ์ดมือเรา1ใบเพื่อจะจบ turn นี้ครับการ์ดใบนี้ได้รับ power แล้วก็ defense และ critical เพิ่มขึ้นเท่ากับจำนวนการ์ดที่เราทิ้งไปด้วยความสามารถนี้นั่นเองครับผมเราสามารถใช้ความสามารถนี้เนี่ยได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นนะครับโอเคผู้ดูแลสวนแอปเปิลทองคำอีดุนมี penetrate soulguard แล้วก็ counter attack นั่นเองครับผมขออธิบายเพิ่มเติมด้วย skill ของเคาน์เตอร์ของมันหน่อยก็คือมันบอกว่าเพิ่มตามจำนวนการ์ดที่ทิ้งเนี่ยผมหมายความว่าถ้าสมมุติว่าเราทิ้งการ์ดที่ power 10,000 defense 10,000 มี1 critical เนี่ยอีดุนเนี่ยก็รับส่วนนี้บวกเพิ่มไปด้วยนะฮะแต่ว่าอีดุนเนี่ยมันก็ stat มันก็ไม่ได้สูงหรอกครับมันมี power defense แค่ 1,000 แล้วก็มีศูนย์คิ เราก็ต้องหาการ์ดที่แบบทิ้งเนี่ยแล้วมันบวกได้แรงๆมาใส่ให้น้องครับเพื่อที่ให้น้องต่อยแบบโป๊กเจ้าเจ้าโป๊กเนี่ยเราก็จะเก่งขึ้นนั่นเองครับผมต่อไปจะเป็นการ์ดในกองการ์ดกันแล้วครับซึ่งเราก็จะใส่ผู้ดูแลแอปเปิลทองคำอีดุนใส่4ใบ buddy ของเราใส่4เลยเพราะว่าตัวหลัก FTK นะแต่จริงๆก็ไม่ถึงตัวหลักหรอกแต่ก็เจ๋งครับผม <laughs> monster size 3ไปก็คืออสูรหมาป่าเฟนริวรีบัดดี้เป็นบัตไม่ใช่บัดดี้เฮ้ย <laughs> รีบัดดี้ครับผมเป็น monster size 3ครับ power 20,000 defense 10,000 มี6 critical เนี่ยทุกคนเริ่มเห็นภาพหรือยังว่ามันจะแรงยังไง มี call cost ครับผมจ่าย4 gauge เมื่อการได้อยู่ที่จากมือครับเราสามารถจ่าย2 gauge ถ้าจ่าย call การ์ดใบนี้จากมือครับผมโดยที่ไม่ต้องจ่ายเฮ้ยขอโทษครับ call การ์ดใบนี้จาก drop zone เราโดยที่ไม่ต้องจ่าย call cost นั่นเองครับและการ์ดใบนี้เนี่ยถือว่าเป็นไซส์ศูนย์จนกว่าจะออกจากสนามด้วยนั่นเองและความสามารถสุดท้ายครับเมื่อจบการต่อสู้ด้วยการไม่ได้โจมตีถ้าเราไม่มีการ์ดบนมือจบ turn นี้การ์ดใบนี้ครับ triple attack หรือว่าตี6รอบนั่นเองแต่ว่าหลักๆเราก็เอามาโดนทิ้งปุ๊บอีดุนบวก power 20,000 บวก defense 10,000 บวก6 cri ตีอีก6 critical แต่ถ้ามีอะไรพวกนี้บวกก็จะบวกแรงขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าอันนี้ก็สามารถจ่าย2 gauge เพื่อ call ทำ combo ได้เหมือนกันนะแบบสมมติว่าเราหาแบบอีดุนไม่เจอใช่ไหมเราใช้การทิ้งมือทิ้งนี่จ่าย2 gauge ดอกโป้งตี6 cri ก็แรงเหมือนกันครับผม monster size 3ใบต่อไปคือวอลคิรี่สกอผู้รำให้แห่อนาคตใส่2ใบมี call เข้าผมจ่าย2 gauge เอา top deck soul มี act ทิ้งการ์ดบนมือเรา1ใบเพื่อเปิด top deck 3ครับเอา1ใบขึ้นมือส่วนที่เหลือวางไว้บนสุดตามใจชอบนะครับผมไม่ได้ว่าเอาไว้บนไว้ล่างนะเอาไว้ล่างหรือว่าบนก็ได้นะเอาไว้บนครับผมแต่ว่าเรียงได้ตามใจชอบหลังจากนั้นจั่วการ์ด1ใบครับเราใช้ความสามารถนี้ได้เพียง1ครั้งใน1 turn เท่านั้นนะครับผมโอ้แล้วผมจะบอกไว้ก่อนนะความสามารถของวอลคิรี่ตัวนี้น่ะมันไม่ได้เลือกแค่กองการ์ดเรานะมันเลือกกองการ์ดคู่แข่งก็ได้นะผมบอกไว้ก่อนแบบเอ้ยลงมาไหนขอดูหน่อยว่า top กองมีอะไรทิ้งมือเปิด top ได้3คู่แข่งไหนดูดิแล้วเราก็เรียงให้คู่แข่งแล้ววางแปะแล้วเราก็เราจั่วกองการ์ดเรา1ใบนั่นเองครับผม monster size 3ใบต่อไปคือราชาน้ำแข็ง overturn มิเซเรีย ใส่ไป1ใบครับ มีคอครับผม เอาเวทมนต์ไม่เกิน1ใบจะ drop zone เราเข้า soul การ์ดใบนี้ครับและจ่าย2 gauge มี overturn ครับผมจ่าย2 gauge ในระหว่าง main phase ของเรายกเลิกความสามารถของการ์ดทุกใบในสนามครับในลำการ์ดใบอื่นครับทุกใบในสนามทั้งมือ gauge drop zone และบนสนามครับเข้ากองการ์ดจากนั้นสลับกองจากนั้นเพื่อนคนจั่ว6ใบ แล้วก็นำการ์ดไปส่งกองการ์ดเข้า gauge 2 gauge นั่นเองครับผมราชาน้ำแข็ง overturn มิเซเรีย มี double attack soulguard และ lifelink 2ครับผม ซึ่งเวลาเรากด overturn แล้วก็ไม่ต้องเตะไอมิเซเรียเข้าไปนะเพราะมันบอกว่าใบอื่นในสนามนะครับ monster ไซส์3ใบต่อไปคือ Chaos Osiris ไม่มีอะไรมากเลยครับใส่ไปหนึ่งใบมีความสามารถอย่าง The Ruler อัพพาเพจใช่ไหมใช่ใช่ The Ruler Puppet ครับผม เมื่อการที่เข้าสนามครับในช่องซ้ายหรือว่าขวา หากเรามี monster ในช่องกลางครับเราจะได้ charge and draw นั่นเอง แล้วก็เราสามารถใช้ความสามารถ The Ruler Puppet เนี่ยได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นนะครับ ก็คือหลังๆเราก็จะมีตัวของอีดุนเนี่ยอยู่ช่องกลางใช่ไหมเราก็ลงไอ้ตัวเนี่ยมาช่องซ้ายแปะเข้าสนามชาร์จจั่วง่ายๆเลยมีแค่นี้ครับผมตัวนี้ monster size 3ใบต่อไปคือ Chaos Alberion ใส่ไปเลย1ใบ มีความสามารถอย่างโดราโกทีแอสนะครับผมเมื่อการนี้เนี่ยบนสนามถูกนำระบบโซนโมกองเรา2ใบครับแล้วก็เราจั่วการ์ด1ใบ เราสามารถใช้โดราโกทีเอสเนี่ยได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นนะครับผม monster size 3ใบต่อไปคือ ราชันเลือดเย็นแห่งการพิพากษามิเซเรียโอ้ ตัวใหญ่มากๆนะครับผม เป็น monster size 3ครับ power 20,000 defense 20,000 มี 5 critical การเป็นนี้เข้าสนามด้วยความสามารถของ Mission Complete มหาเวทขั้นสูงสุด Apocalypse Day เท่านั้นนะครับผม call อย่างอื่นไม่ได้ call สดไม่ได้จากความสามารถก็ไม่ได้นะครับมีเคาน์เตอร์ครับใช้ความสามารถนี้ได้แค่ turn ของเราเท่านั้น เราสามารถจ่าย2 gauge ครับแล้วก็นำเวทมนต์เนี่ยหนึ่งใบในสนามเราลง drop zone เพื่อ stand การ์ดใบนี้ครับเราสามารถใช้ความสามารถนี้เนี่ยได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นครับราชาเยือกเย็นแห่งการพิพากษามิเซเรีย มี penetrate และ lifelink สูงถึง 10 เลยนะครับผมแต่ว่าเราจะไม่ call มิเซเรียนะ เราจะมาใช้ความสามารถของอีดุนในการทิ้งมัน เพื่อให้อีดุนเนี่ยจะมี power 21,000 defense 21,000 และมี 5 cri นะครับผมอีดุนเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนตัวเองเป็น power กับ defense ใบนั้น แต่ว่ามันเพิ่มขึ้นนะฮะ ผมบอกก่อนว่ามันเพิ่มขึ้นนะก็คือจะยืนหนากว่ามิเซเรียเนี่ย1,000 แถมมี soulguard ไม่พอเรายังไม่โดน lifelink ด้วยนั่นเองครับผมต่อไปจะเป็น monster size 2กันแล้วครับ ซึ่งเราก็จะใส่วาคิรีนิรนามใส่ไปเลย2ใบประการนี้เข้าสนามครับเลือก monster size 3เนี่ยจะ drop zone เรา1ใบ แล้วเราสามารถจ่ายพลังชีวิตอีกหน่วยเพื่อนำการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือได้นั่นเอง โอ้เป็นการ์ดเก่านิดนึงนะมาจาก XSS 01นะ ก็คือเอามาหยิบพวกไซส์3เนี่ยจะ drop zone เราขึ้นมือ ไม่จะเป็นแบบเฟนริวเป็นมิเซเรียอะไรเงี้ยเป็นวาคิรีได้ทุกตัวเลยที่เป็นไซส์3นะครับใน deck นี้มันไม่ได้จำกัดว่าต้องหยิบแอสการ์ดหรืออะไร แต่มันหยิบได้หมดเลยที่เป็นไซส์3นั่นเอง เอ๊ะ combo เบอร์โนวา <gasps> ตัวแต่โจไม่เจอหรอก <laughs> monster เบอร์เบอร์คือ ผู้กินซากศพฮาเรสเวลใบเดียวพอนะฮะ เมื่อการที่เข้าสนามที่มือจั่ว ไม่ได้ turn ละครั้ง ไม่ใช่เฉพาะแค่นั้นเลยฮะแต่ใส่ไปหนึ่งใบก็พอแล้ว ต่อไปจะเป็น monster size หนึ่งกันแล้วครับซึ่งเราก็จะใส่ Protection Cell ลูกใส่ไอ้ลูกไป2ใบไอ้ไป4ใบครับผมมีความสามารถอย่างความหวังของมวลประชาเมื่อการได้ถูกทิ้งจากมือเราครับเปิด top deck 2ใบ1ใบขึ้นมือ1ใบไป gauge ครับเราสามารถใช้ความสามารถความหวังของมวลประชาเนี่ยได้เพียง1ครั้งใน1 turn เท่านั้นครับแล้วก็หลักๆเนี่ยเราก็ยังมาใช้เทคล่างด้วยก็คือเคาน์เตอร์ครับในระหว่างการต่อสู้เนี่ยที่พลังชีวิตเรานั้นถูกโจมตีเราสามารถนำการ์ดใบนี้จาก drop zone กลับไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดและจ่าย1 gauge ครับถ้าทำยกเลิกการโจมตีและ heal 2เลือดนั่นเองครับผม monster size หนึ่งใบต่อไปก็คือ Protection Cell Geox ใส่ไปเลย3ใบครับมีความสามารถอย่างคำบริหารแห่งอัศวินผู้พิทักษ์เมื่อการนี้ถูกทิ้งจากมือเราครับชาร์จ2 gauge heal 2เลือดจากนั้นฮะถ้าเราสวมใส่ item เมสยามอยู่เราจั่วการ์ด2ใบเราสามารถใช้ความสามารถคำอธิษฐานแห่งอัศวินผู้พิทักษ์ได้เพียง1ครั้งใน1 turn เท่านั้นครับแล้วก็สามารถสุดท้ายครับเมื่อจบการต่อสู้ที่การไม่ได้โจมตีเนี่ยเราสามารถนำการ์ดนี้กลับขึ้นมือได้นั่นเองครับ monster size หนึ่งใบท้ายของกองการ์ดเราก็คือ Time Guardian มาโลใส่ไปเลย1ใบครับมีความสะอาดเราสามารถ call Time Guardian มาโลเนี่ยได้เพียง1ครั้งใน1 turn เท่านั้นนะครับเมื่อการนี้เข้าสนามจั่ว2ใบจากนั้นเอามือเรา2ใบไปแปะ top กองฮะก็คือเหมือนจั่วเปลี่ยนมือแล้วก็มือ2ใบแปะ top กองแล้วเผื่อเราแบบว่าไอ้ใบที่แบบ combo กับใบที่อื่นๆใช่ไหมแบบว่าสมมติเราใช้ อะไรก็ได้สมมติใช้ใบที่ทิ้งมือเปิด3ก็เรียงใหม่จั่วใหม่แบบเรียงแบบการ์ดที่เราจำเป็นต่อไปฮะแล้วก็เราอาจจะทิ้งใบโดนที่อาจจะชาร์จ2 gauge ก็จะชาร์จใบที่ชาร์จ gauge แบบที่มันจำเป็นทิ้งไปได้เช่นกันครับผมตัวนี้1ใบครับใช้ได้ monster ประธานของกองเราก็คือวอลคิรี่อวิดอผู้รอบรู้โอ้โหขาดใบนี้ไปเลเจวเราอยู่ยากกันเลยทีเดียวครับมีใส่ไปเลย4ใบมีการนี้ครับมีความสามารถการที่มีคำว่ามหาเวทครับที่เราร่ายเนี่ยจะไม่สามารถถูกยกเลิกได้นั่นเองครับและเมื่อการที่ถูกที่จะมือ charge and draw นั่นเองครับผมแหมง่ายมากๆเลยใส่สี่ฮะสามัญโคตรๆต่อไปจะเป็นเวทมนต์กันแล้วครับซึ่งเราก็จะใส่น้ำพุแห่งมิมิวโป้งใบเนี่ยใส่ไปเลย3ใบมีความสามารถครับมีความสามารถมี cast cost ครับผมทิ้งเก้ามือเรา1ใบคือเราจะได้ชาร์จ1 gauge และนำ monster แอสการ์ดครับผมที่มีไซส์3ไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดเราขึ้นมือและสลับกองการ์ดครับเราสามารถร่ายน้ำพุแห่งมิมิวเนี่ยได้เพียง1ครั้งใน1 turn เท่านั้นนะครับผมซึ่งแอสการ์ดในกองการ์ดเราจะมีอะไรบ้างนี่เดี๋ยวผมหาให้ดูนี่หลักๆครับแอสการ์ดไซส์3ในกองการ์ดเราจะประกอบด้วย3ใบนี้อย่างแรกครับผมราชาและเย็นในการพิพากษามิเซเรียอย่างที่2ครับผมวาคิรี่ฮะรับให้อนาคตแล้วก็เป็นเฟริลรีบัดดี้นั่นเองครับซึ่งจะเลือกได้3ท่าก็คือถ้าเรามีอันนี้เราเลือกได้จะมีขากันมิเซเรียครับแล้วก็ช่วย FTK ได้ด้วยมีวาคิรี่ช่วยจั่วหาของฟาร์มเรียงกองแล้วก็มีไอ้เฟนริวเน้นแรงนะครับผมที่เราสามารถ search ได้นั่นเองครับผมมี3อย่างมี3ตัวเลือกเนาะเพราะว่าที่เหลือเป็นไซส์3ไม่อื่นเพราะนั้นไม่ติดแอสการ์ดโอเคไปต่อและเนื่องจากเราจ่ายไซส์3มาเยอะครับเวทมนต์ไปต่อไปก็คือลดจำนวนประชากรป้า3ใบนะคะ ใบนี้เอามาฆ่าเกรด3เชือดทิ้งเลยครับผม มี cast cost ครับนำ monster ที่มีไซส์3เนี่ยหรือว่าสูงกว่าบนสนามเรา1ใบลง drop zone และจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยครับ เพื่อที่เราจะได้เคาน์เตอร์จั่วการ์ด2ใบ เราสามารถได้ลดจำนวนประชากรได้เพียงหนึ่งครั้งใน1 turn เท่านั้นนะครับผม ก็ได้นะครับจากที่ผมอธิบายไปเชือดทิ้งจั่ว2อะง่ายมากใช้ได้ทั้ง turn เรา turn คู่แข่งไปเลยทีเดียวแต่ว่าชื่อเฉพาะ turn ละครั้งนะจ๊ะเวทมนต์ใบต่อไปคือยิงการ์ด3ใบครับง่ายๆ cast cost ทิ้งมือหนึ่งจั่ว2เราสามารถได้ยิงการ์ดได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นนะครับง่ายไหมง่ายทุกคนใส่3 2ก็ได้แล้วแต่เวทมนต์ใบต่อไปคือ มหาเวทไบฟรอสที่เชื่อมไปยังสวรรค์ใส่2ใบนะฮะมี cast cost ครับจ่าย1 gauge เรื่องจากความสามารถหนึ่งอย่างจากข้างล่างนะครับเราสามารถได้มหาเวทไบฟรอสที่เชื่อมไปยังสวรรค์ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นครับความสามารถแรกคือนำ monster แอสการ์ดหรือว่า dungeon enemy ใน drop zone เราครับขึ้นมือ และเราจะได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วยครับแล้วก็สามารถที่สองครับผมจั่วหนึ่งใบให้ drop zone ดูใบจากเวทมนต์ที่เราเซตอยู่บนสนามนั่นเองครับซึ่งแอสการ์ดเรามีอะไรบ้างที่หยิบได้จาก drop ใช่ไหมเดี๋ยวผมเอาให้ดูมาเราจะสามารถหยิบแอสการ์ดจาก drop zone ขึ้นได้ 7 ใบ ซึ่งเราก็จะมีอีดุนครับผมตัวนี้เป็นแอสการ์ดนะ มีวาคิรีครับเป็นวีรบุรุษ แล้วก็เป็นแอสการ์ดฮาร์ดเวลครับแอสการ์ดล้วนๆเลยวีวาคิรีไรนามครับเป็นแอสการ์ดวีรบุรุษ100มิเซเลียวาคิรีเฟลิว7ใบ เลือกหยิบได้ 7 ใบนะครับผมจากเวทมนต์ใบนี้ก็คือจ่ายหนึ่ง gauge หยิบแอสการ์ดจาก drop zone ขึ้นมือจาก drop นะ พวกนี้เนี่ยเลือกหยิบได้เลยขึ้นมือ แล้วก็เราจะได้ heal หนึ่งเลือดนั่นเอง หรือว่าถ้าไม่ต้องการเนี่ยเราจ่าย gauge เพื่อจั่วหนึ่งใบอย่างเดียวก็ได้นะครับผมเก่งมากเก่งมากใบนี้ใส่ใส่แน่นอนนะจ๊ะเวทมนต์ใบต่อไปก็คือบริเทนการ์ดหรือว่าตัดเวทของเรานั่นเองครับมี cast cost จ่าย2 gauge เพื่อเคาน์เตอร์ยกเลิกเวทมนต์ที่คู่แข่งกำลังร่ายครับหรือว่าทำลายการ์ดเวทมนต์บนสนามคู่แข่งก็ได้นะไม่ใช่แค่ยกเลิกนะแต่ว่าจับทำลายเซตทิ้งก็ได้ครับจากนั้นหากเรามีเบอร์เซอร์การ์ดเข้าใน drop zone เราสามารถทิ้งการ์ดมือเราและจ่าย2 gauge ครับเพื่อนำการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือได้นั่นเองครับซึ่ง ไอความสามารถล่างเราก็คงไม่ได้ใช้เพราะว่าเราไม่ใส่เบอร์เซอร์การ์ดในกองผมบอกไว้ก่อนแต่ว่า ต้องถ้าท่านผู้ชมต้องการได้แบบตัดเวทรัวๆบอกผมได้เดี๋ยวผมจัดให้เลยเวทมนต์ใบต่อไปคือ มหาเวทไวทัสใส่ไป2ใบครับผมรายการนี้ได้ครับเมื่อจบการต่อสู้ครั้งแรกนะครับใน turn ของคู่แข่งจ่าย2 gauge ครับผมและพลังชีวิต2หน่วยเคาน์เตอร์จบ Attack Phase นั้นทันทีครับผมมีแค่นี้เลย แต่ว่าถ้าโดนตัดเวทก็ดามือตามัวครับผมไปผ่ามีแค่นี้แหละเวทมนต์ใบต่อไปก็คือหลวนโนมาใส่ไป1ใบครับมี cast cost ครับทิ้งการ์ดมือเรา1ใบการ์ดถูกทิ้งเนี่ยจาก cast cost ของการ์ดใบนี้นะเป็นเลเจนด์โวเราได้ฮิวจั่วครับแต่ว่าถ้าเป็น star เนี่ยเราจะได้ชาร์จหนึ่ง gauge แล้วก็ทำลาย monster size 2หรือว่าต่ำกว่า1ใบในสนามคู่แข่ง เราสามารถได้โรโนวาได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นครับผม ซึ่งถ้าเราทิ้งทั้งสองอย่างเราก็ได้2เทคเลยนั่นเอง เวทมนต์ใบต่อไปก็คือ puzzle แห่งมิตรภาพครับผม puzzle แห่งมิตรภาพนะครับ หากเรามีการ์ดเนี่ยที่มีความมหาเวทครับอยู่บนสนาม เราสามารถได้การ์ดใบนี้ได้เนี่ยโดยที่ไม่ต้องจ่าย cast cost เลยครับ และ cast cost ของการ์ดใบนี้เนี่ยก็คือจ่าย2 gauge เพื่อที่เราจะได้จั่ว3ใบและทิ้งการ์ดบนมือเรา2ใบนั่นเองครับ เราสามารถได้ puzzle แห่งมิตรภาพได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นนะ ซึ่งถ้าใครอยากใส่ใบที่2ใบหรือ3เนี่ยผมก็ไม่ห้ามนะเพราะใบนี้ถือว่าเป็นใบแบบจั่วจั่วเยอะแล้วก็ทิ้งมือเป็นการระบายของในมือเพื่อให้เราแบบว่าใช้เด็กใบที่โดนทิ้งได้ด้วยซึ่งจะใส่2ใบก็ดีเหมือนกันนะผมว่าแต่ผมใส่ใบเดียวพอนิดนี้นะปรับได้ตามใจชอบเลย และเวทมนต์ใบท้ายของกองเราก็คือ Future Card Buddyfight ขาดเข้าไปไม่ได้จริงๆครับเราสามารถร่ายการ์ดใบนี้ได้ครับได้ทุก flag เลยนะเลือกจากกอง summon อย่างจากข้างล่างครับผมแล้วก็เราจะได้ชาร์จ2 gauge และนำการ์ดนี้เนี่ยไปไว้ที่ช่อง buddy ครับเราสามารถร่าย Future Card Buddyfight ได้เพียง1ครั้งใน1เกมเท่านั้นครับความสามารถแรกคือนำบัดดี้จากกองการ์ดเรา1ใบขึ้นมือจากนั้นสลับกองครับและความสามารถที่2เคาน์เตอร์หากเราหรือว่าคู่แข่งเนี่ยมีพลังชีวิต5หน่วยหรือว่าต่ำกว่าเราสามารถนำไม้ตายจากกองการ์ดเรา1ใบขึ้นมือจากนั้นสลับกองการ์ดได้ครับผมแล้วก็เมื่อเริ่มต้น attack phase ของเราหากการ์ดนี้เนี่ยอยู่ในช่อง buddy เราสามารถเลือก buddy ครับ1ใบในสนามเราการ์ดใบนั้นบวก2 cri นั่นเองและการ์ดใบสุดท้ายของกองการ์ดเราก็คือไม้ตายบังคับหยุดการทำงานของโลกนี่ตัวหลัก FTK เรามาแล้วครับใส่ไปเลย4ใบนะครับผมร่ายกันได้เนี่ยเมื่อคู่แข่งครับมีพลังชีวิต5หน่วยหรือว่าต่ำกว่าเท่านั้นครับมี cast cost จ่าย2 gauge สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งเท่ากับ critical ของ monster ในช่องกลางทั้งหมดของเราซึ่งแน่นอนว่าตูมอีดุน5 cri ถึง6 cri ขึ้น ตีปุ่มคู่แข่งได้5หรือ4ปาไม้ตายต้มตัวระเบิดไปเลยนะฮะสำหรับ deck FTK ง่ายๆถ้าคู่แข่งไม่มีแบบพวกพรเทพหรือการกันในช่วงเราเริ่มก่อนบอกได้ว่าตัวสลาย <laughs> แบมก็จบไปแล้วครับสำหรับการระเบิด deck กับนกอ่างในครั้งนี้ต่อไปจะเป็นการ test deck list กันแล้ว ไปดูกันเลยอ่ะต่อไปจะเป็นการ test โอ deck list กันแล้วนะครับถ้าใครพร้อมแล้วก็ยังไงดีพร้อมยังพร้อมจะดูกันยังโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ Raise the Flag Legend World มันนี่คือผู้ดูแลแอปเปิลทองคำอีดุนโอเคเดี๋ยว โอ้โหจะจามถ้าผมจำขออภัยด้วยนะเดี๋ยวไปโอเคตะโจหกครับ1 2 3 4 5 6โอเคแค่นี้เราก็ชนะแล้ว <laughs> และชา2 gauge ครับผมเราไปฝ่ายเริ่มก่อนเขาก็เดินดอ ไหนดูซิ ห้าโอ้โห มืออย่างนี้ผมบอกอันตรายค่อนข้างขีดสุดเลยครับผมขอเอามิสเตอร์ทิ้งไปเลยเพราะเรา FTK เนาะเราไม่ต้องอะไรละดอโอเคผมขอทำการร่ายน้ำพุแห่งมิมิวครับทิ้งลูกจากมือเพื่อชาร์จ1 gauge ครับแล้วก็เสริม monster แอสการ์ดไซส์3จากของการเรา1ใบขึ้นมือครับเสิร์ครับผมเฟนริวรีบัดดี้ขึ้นมือจากนั้นโอ้ยจะจับโอ้ยโอ้ยมันกระเด็นไปนี่ขอโทษครับขอโทษแล้วก็สลับกองการ์ดฮะ จุบ skill หูรูครับโดนทิ้งจากมือเปิด top ได้2ใบ1 2 1ใบขึ้นมือ โอ้โหหนึ่งใบแพ็กเกจนะครับ ไหนดูมือสิ call ครับผม จ่าย gauge ทาเดโซอีดูนฮะ buddy call buddy gift แล้วก็ call ครับผมโอซิริสครับเข้าสนาม charge and draw ลดจำนวนประชากร5จ่าย1เลือดกินโอซิริสทิ้งเข้าจั่ว2เมื่อ1 2โอเค call เป็นวอลคิรี่ไร้นามฮะจ่าย1เลือดเพื่อหยิบโอซิริสกลับขึ้นมาเพื่อเราจะใช้อีกรอบนะฮะแต่ว่าไม่น่าจะได้ใช้ turn นี้แน่นอนหยิบขึ้นมา โอเค แค่นี้ แล้วก็เซตทุกอย่างเสร็จแล้วเป็นไงทุกคน skill ของอีดุนครับผม เราสามารถ attack phase นะอีดุนฮะทิ้งเฟริลเดบัดดี้จากมือ เพื่อให้อีดุนเนี่ย power บวก20,000บวก def 10,000บวก6 cri ครับ แล้วก็จ่าย2 gauge ด้วยเฟริลฮะ ดีไหมไม่จ่าย gauge ครับ ไม่จ่าย gauge ไม่ call ครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจ่าย gauge ก็ call ได้นะอ่ะ แค่นี้เลยตีไป6 cri คู่แข่งร่ายเวทยกเลิกจ่าย2 gauge ตัดเวทครับผมอ่ะมีจ่าย2 gauge ตัดเวทครับผมอ่ะตัดเวทปาบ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 อ่ะเสร็จไงต่อ final phase ครับ Future Guard บัดดี้ไฟครับคู่แข่งมีเลือด5หน่วยต่ำกว่า หยิบไม้ตายจากกองการ์ดเราขึ้นมือ จากนั้นสลับกองการ์ดและชาร์จ2 gauge ครับผม และร่ายบังคับหยุดการทำงานของโลก จ่าย2 gauge ยิง6เลือดตูมจบคู่แข่งตาย เฮ้ย มันเร็วไปหรือเปล่า มันเร็วไปไหมสำหรับคลิปเนี้ย อ่ะเดี๋ยวเราเอาอีกรอบเพื่อความชัวร์ เราเอาอีกรอบเพื่อความชัวร์ดีกว่ามา เราจะได้เห็นว่า deck นี้เนี่ยมันทำได้จริง ๆ นะ มันไม่ได้ว่าฟลุกแบบมือขึ้นหรืออะไรแล้วมันทำได้จริงๆนะเอาโอเคสับใหม่แล้วกัน ปราบกลับไป กลับไป สับกองฮะ ตัดช็อตกันครึ่งกอง โอ้การกำลังร้องไห้ โอ้ชึบมาตัดกลับไป มันเร็วไป มันเร็วไป เดี๋ยวคนดูบอกว่า โอ้ไม่สะใจเลยพี่ มันเร็วเกินไปอ่ะเนี่ยแหละฮะธรรมชาติของ deck FTK มันทำมาอย่างนั้นแล้ว ก็ถ้าใครชอบในนี้ก็จัดได้ครับผม ถ้าไม่โดนเพื่อนกระทืบนะ โอเค โจ6ครับ1 2 3 4 5 6แต่ก็มาบอกไว้ก่อนว่าพวก deck พวกนี้มันมีจุดด้อยของมันเยอะนะ เราก็ต้องไป ที่พิจารณาเอาเองนะ ซึ่งผมก็ไม่แนะนำให้เอา deck นี้ไปแข่งหรอกมันเสี่ยง เข้า turn draw อ้าว โอ้โห ครบเลยเนี่ย ชาร์จชาร์จชาร์จนี่ก็ได้ ถ้าเราเก็บไว้กันเราก็ใช้ทิ้งเราก็ไม่ต้องทิ้งไว้ทันนะ แต่ว่าอันนี้คืออ่ะ เรา ATK ครับ charge and draw โอเค ผมขอทำการร่ายครับผม ถ้าผู้มีมิวทิ้งเป็น วอลคิรี่จากมือฮะ ชาร์จหนึ่ง gauge search หาแอสการ์ดจากกองการ์ดเราหนึ่งใบขึ้นมือฮะแอสการ์ดแอสการ์ดหยิบครับ ตัวของวาคิรี่ครับผู้ร่ำให้ให้อนาคตขึ้นมือก็ได้อ่ะหรือว่าถ้าอยากจะแบบกลัวคู่แข่งไม่ตาย อยากกันตัวเองหน่อยสักนิดนึงก็ยังดี หยิบมิสเลียขึ้นมือได้นะฮะ แล้วแต่แต่นี่ผมหยิบเป็นวาคิรี่แล้วกันแล้วก็สลับกองนะ แล้วก็วาคิรี่เซตศูนย์ครับโดนที่จะมือชาร์จครับ and draw ปั๊บโอ้ยนี่ไงได้ไวทัสมาอีกรอบหนึ่งฮะ พอทำการจ่าย2 gauge ครับ top deck soul เพื่อ call วาคิรี่ครับสเกลผู้ร่ำให้ให้อนาคต skill ทิ้งการ์ดบนมือผมหนึ่งใบทิ้ง เปิด3ครับ เรียงได้ตามใจชอบ ว้าว โอ้เย่ จั่วหนึ่งใบครับผม ปึ๊บอ่ะจากนั้นที่ผมรู้เขาเปิด2หยิบหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบไป gauge อ่ะนี่เลยฮะหยิบเป็นเวทนี่ขึ้นมืออันนี้แปด gauge ฝาบ ไหนดูซิ ไล่ครับผมลดจำนวนประชากรกินวาคิรี่ทิ้งจั่ว2 1 2ว้าว และก็ขอละลาย มหาเวทไบฟอร์ที่เชื่อมไปยังสวรรค์ฮะจ่าย gauge หยิบแอสการ์ดจะ drop zone ขึ้นมือหยิบนี่ฮะฮิวหนึ่งเลือด แล้วแต่จะหยิบหรือไม่หยิบก็ได้แต่ผมหยิบวาคิรี่มาฮะแล้วก็ ร่ายรัวโนวาดิสวาคิรีจัวฮิววาคิรีชาจัวมาบมาบโอเค น่าจะพอได้แล้วฮะจ่าย gauge call วาคิรีจ่าย gauge call อีดูนะ top deck soul buddy gift หลังจากนั้น attack phase ครับทิ้งเฟริวบวก6คิตี6คิแล้วก็ไล่ไม้ตายจบคู่แข่งตูม เร็วไปไหม <laughs> ไม่เร็วหรอกเนาะทุกคนเออแต่ว่าถ้าเธอหน้าอยากกันใช่ไหมเราก็จะได้ future card ครับ search หาไม้ตายขึ้นมาอีกเอาไว้ใช้ turn หน้าปุ๊บชึบวาง แล้วเราก็ชาร์จ2 gauge ครับ อ่ะตีมา เข้ารอบแรกอะ soul guard ครับผม ตีเสร็จรอบแรกตัด phase เลย จบแค่นี้เลยฮะแล้วก็เข้า turn เราเล่นใหม่อีกรอบแค่นั้นเองนะฮะได้ง่ายมาก ถ้าเราบอกว่าแข่งใหญ่มากก็อาจจะมีตัวแบบมิเซเรียอะไรพวกนี้ด้วยก็ได้เนาะแล้วแต่เลยแล้วแต่เลย ซึ่งสำหรับการ test นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้เร็วอ่ะเพราะว่ามันเร็วมากเลยอ่ะทุกคน deck มันแรงนะ deck มันเก่งแต่ว่า deck มันข้อเสียเยอะก็ต้องไปคิดกันดีๆนะเพราะว่าขากันมันน้อยมาก ซึ่งก็อาจจะโดนเตะตัดขาโดนทำลายบอร์ดโดนขัดนู่นนี่นั่นนะฮะผมซึ่งโดยรวมก็ถือว่าเป็น deck ที่อยู่ใน tier FTK tier FTK แล้วกันเนาะแต่ถ้าเทียบเป็น tier หลักๆใหญ่ๆก็คงจะไม่ค่อยได้มันเหมือน deck มีมากกว่าแบบ jump scare อะไรอย่างเงี้ยฮะก็ไม่เป็นแล้วจ้ะบ๊ายบายไปเล่นแอสการ์ดธรรมดารุนแรงมากแต่ว่าไม่เท่เอาเดี๋ยวมันเท่ดีว่ะอันนั้นก็เท่หมดอะไปแล้วก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการระเบิด deck กับนกอ่างในคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub หรือว่า donate <laughs> ให้นกอ่างไฟเตอร์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วจ้าบ๊ายบายโอ้ผมลืมบอกใครอยากเปลี่ยนในยังไงก็เปลี่ยนตามใจชอบเลยเด้อแบบตามความถนัดส่วนตัวนั่นแหละไปแล้ว